สวัสดีครับและนี่คือช่วงครัวละไมกับผมเชฟจากัววัตถุดิบหลักของผมในวันนี้ก็คือ กุ้ง วันนี้ผมมีเมนูต้มข่ากุ้งนะครับถ้าเกิดพูดถึงต้มข่าเนี่ยทุกคนจะเคยกินแต่เฉพาะต้มข่าไก่นะครับแต่ต้มข่ากุ้งเนี่ยมีวิธีการทำง่ายกว่าต้มข่าไก่นะครับเชื่อได้เลยครับว่าเมนูนี้ท่านผู้ชมสามารถทำที่บ้านได้เองครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันดีกว่าครับสำหรับเมนูนี้นะครับวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้นะครับก็ได้แก่ เคล็ดลับของการทำต้มข่านะครับเราจะต้องเปิดไฟกลางๆค่อนข้างอ่อนไม่ให้ตัวน้ำแกงของต้มข่าเนี่ยเดือดนะครับจุดนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดของการทำต้มข่าครับ อย่างแรกนะครับเราก็จะเอาตัวกะทินะครับใส่ไปก่อนครับ ใส่ไปก่อนก่อนที่จะเปิดไฟครับเราใส่ตัวหางกะทินะครับเมื่อใส่หางกะทิแล้วเราก็ เปิดแก๊สครับ เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับเพราะว่าต้มข่าเนี่ยถ้าเกิดเดือดเนี่ยมันจะแตกมันออกเป็นไข่ๆครับแล้วตัวเนื้อของต้มข่าเองจะไม่สวยครับสำหรับต้มข่าแล้วว่าข่าที่เราเลือกนะครับเป็นข่ากลางหรือข่าอ่อนนะครับสำหรับต้มข่าเพราะถ้าเกิดเราเลือกข่าแก่เนี่ยตัวน้ำแกงที่ออกมามันจะปลานะครับและซ่าดีรสชาติจะไม่อร่อยครับ เราก็จะพยายามเลือกข่าที่อ่อนนะครับการเลือกข่าที่อ่อนแล้วก็เลือกข่าที่มีสีขาวๆนะครับแล้วก็มีเสี้ยนน้อย แล้วก็ปอกข่าครับ ตะไคร้นะครับเราก็จะซอยหรือทุบนะครับได้เหมือนกันแต่ว่าเมนูวันนี้ผมจะใช้ทุบครับ แล้วก็เอาตะไคร้นะครับใส่ไปก่อนนะครับ จากนั้นครับเราก็จะใส่หัวกะทินะครับลงไปเพื่อจะให้น้ำของต้มข่านะครับ ข้นแล้วก็เนียนสวยครับ ครับตอนนี้กลิ่นข่ากับตะไคร้นะครับกำลังเริ่มส่งกลิ่นมานะครับเพราะว่ากลิ่นของข่ากับตะไคร้เนี่ยจะออกมานะครับน้ำมันหอมเลยออกมาตอนที่อุณหภูมิมันกำลังร้อนได้ที่ครับตอนนี้เราก็เริ่มใส่ตัวเห็ดครับเห็ดที่เราได้มาจะเป็นเห็ดฟางหรือเห็ดภูฐานหรือเห็ดนางฟ้านะครับเราก็สามารถใส่ได้ทุกอย่างครับแล้วต่อจากนี้ครับเราก็จะใส่ตัว รากผักชีครับเพื่อให้กลิ่นนะมีกลิ่นหอมนะครับมากขึ้นเราก็จะทุบนะครับรากผักชีนะครับ ให้แตกแล้วก็เราใส่นะครับ นี้นะครับเราก็จะเติมหัวกะทินะครับลงไปอีกหน่อยนะครับสำหรับรสชาติของความเค็มนะครับเราจะได้มา2อย่างนะครับก็คือ1ตัวเกลือ2คือน้ำปลานะครับเกลือนี่คือเป็นวัตถุดิบหลักครับที่เราใส่ไปตอนแรกครับเพื่อที่จะให้ตัว น้ำของต้มข่าเนี่ยมีความเค็มแล้วก็เข้มข้นครับสำหรับน้ำปลานะครับเราจะใส่ตอน ในขั้นตอนปรุงนะครับตอนหลัง แล้วตอนนี้เราก็จะใส่หอมครับ สำหรับใบมะกรูดนะครับเราก็จะฉีกเพื่อที่จะรอใส่ตอนที่น้ำเดือดออกมาอีกครั้งครับ แล้วเราก็หั่นตัว ต้นหอมครับ พริกชี้ฟ้านะครับ ถ้าเกิดเราต้องการมีความเผ็ดนะครับเราอาจจะใส่ตัวพริกขี้หนูซอยนะครับแทนพริกชี้ฟ้านะครับก็ได้ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะชิมนะครับว่าความเค็มของเกลือนะครับได้ที่ยัง เดี๋ยวจะต้องเติมส่วนของน้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับนิดหนึ่งครับต้มข่าไม่นิยมใส่น้ำตาลทรายเยอะครับเพราะว่ารสชาติหลักของต้มข่านี้จะออกเค็มๆมันๆครับถ้าเกิดรสชาติหวานนะตามมาเยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้ต้มข่าเนี่ยเสียรสได้ครับ แล้วตอนนี้เราก็เอากุ้งนะครับค่อยๆใส่ครับ การใส่กุ้งนะครับเมื่อเราใส่กุ้งแล้วเราจะไม่คนครับปล่อยให้มันสุกเองอย่างช้าๆครับ แล้วตอนนี้ครับหลังจากที่เราใส่กุ้งนะครับเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริกลงไป แล้วเราก็เติมหัวกะทิอีกรอบนึงครับ อร่อยนะครับรสชาติของต้มข่าไก่นะครับ จะออกเค็มๆมันๆนะครับแต่มีรสชาติหนึ่งที่ขาดไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ความเปรี้ยวนะครับจากมะนาวนะครับใส่ลงไปแล้วต้มข่าของเราจะสมบูรณ์มากขึ้นครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูง่ายๆของวันนี้นะครับต้มข่ากุ้งครับของผมเชฟจากัว สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ